เอาครับ
เนี่ยคันเนี้ย
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว
มีไฟก็ปลอดภัย
YouTube ครับ โอ้มาแล้วเสี่ยเบียร์
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว
โอ
YouTube ค้รับ
พี่น้องเอ้ย
มาแล้วพี่น้องพี่น้อง
วันนี้ก็ อยู่กับ
อ่า
รถหกล้อเสี่ยเบียร์ครับ
พอรูปหล่อ
โอ้ ไม่ได้พ่อกันโดนเลย
ไปคำยางเลย
ไม่ไม่ไป
ทางลาดยางเขาเหรอ
อะไรไม่รู้
ทางล็อกเราไม่ได้คำหรอก
สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับโอ้
โอ้ ย คนนี้หยังมารอเถอะ
นึกว่าอยู่
เออ
ขึ้นรถยางเลย
ลาดยางเลยบอก
เออ
โอ้ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยครับ
เรามีบันไดไม่ต้องกลัวหรอก
รอกเก่าอีก
มันไม่ได้ค้ำขึ้นเนี่ย อันนี้มันขึ้นไม่ได้มันติด
ต้องไปเข็นอันนั้นมาแล้ว
ฮะ
เอาอันนี้มารองนี่ ยางมียางอยู่นะ
เออลองอยู่ตรงนี้
ในยางอยู่เออยาง
ขับรถไหมขับรถไหม
ไปทางนี้
ไปทางไหน
นี่แล้ว
ไปนี่เลี้ยวไปทางแยก
นี่ครับเดี๋ยวจะเอาของเสี่ยเบียร์ ขึ้นเจ้าตัวใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรอเลยดีกว่า ฮะ โอ้ทำไมมันมืดเนี่ยเปิดแฟลชตรงไหนเนาะ โอ้ยมืดตึบเลยไหม แฟลชก็ไม่มีครับไม่รู้เปิดตรงไหนหรอก แต่แบบมืดๆนี่แหละ เดี๋ยวผมจะให้เสี่ยเบียร์เป็นคนขึ้นครับ เพราะว่าแกถนัดไอ้ สวิง หน้าหลัง ส่วนผมนี่หน้าหลังไม่เป็นเลย เอ้าทำไมมันมืดแท้ แฟลชอยู่ใส่เนาะแฟลชนี่โอ้เจอแล้วครับ เจอแฟลชแล้ว โอ้เสียงเร่งไหม เร่งแรงมากครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าตรงไหนเปิดไฟ แป๊บ แป๊บ โอ้มีไฟครับ ไฟพร้อมน้ำมันพร้อมโอ้เสียดายมากครับ คลิปที่ให้เสียวุฒิถ่ายให้ตอนลงจากเทรลเลอร์ ลืมบันทึกครับ ไม่ได้บันทึกครับ โอ้ฟุ้งกีไหม กีใหญ่มากครับใหญ่มากใหญ่มาก โอ้แจ๋ว เร็วมากครับมันเร็วมาก โอ้ เดี๋ยวต้องมอบหน้าที่ให้เสี่ยเบียร์ครับ นี่ เพราะว่าเราไม่เก่งใน control ตัวนี้ เดี๋ยวให้ให้เสี่ยเบียร์ขึ้นครับ control ตัวนี้นี่ลำบากมากครับ วาย control สวิงหน้าหลังเนาะ เสีย
ครับเจ้าหน่อยนะ
จวดเนี่ย จวดเนี่ย อันสวิงหน้าหลัง สวิงหน้าหลัง
โอ้ไปอีกแล้ว
แล้ว
ไม่ได้หรอกครับ
เอาเดี๋ยวไอ้ท้ายให้เนี่ย
สวิงหน้าหลัง ไปอีกแล้ว
แตกด้วยล่ะ
เสี่ยเบียร์จะถนัดสวิงหน้าหลังครับ โอ้ไปแล้วครับ เจ้ายักษ์
อ๋อนี่นี่ชื่อน้องอะไรนะ
น้องส้มน้องส้ม โอ้ นี่ครับความชำนาญของเสี่ยเบียร์ครับ โอ้ เดินขึ้นเลยครับ
เอาเป็นข้าวดูซาน
ก็น่าจะเป็นเสียเบียร์แหละครับ
เอาดับไฟด้วยอ่ะ เอาดับแล้ว
ลงมาก็ให้อภัยแล้ว นะลงมาให้อภัยแล้ว
แรง
เรียบร้อย
ยากไหม
ฮะ
ยากอยู่นะ ไปถึงเสียเบียร์ก็ต้องขับอยู่ดี
โอ้
เอ้า
ผมมีแต่เจ้าตัว
ก็มีแต่คนถนัดซ้ายขวาเนาะ <laughs> ได้สองทางด้วยนี่
<laughs>
ได้ทั้งขนได้ทั้งขับ
แต่ค่าขับด้วยป่ะ
เออ
โอ้ฝีมือมากครับเสี่ยเบียร์ ขับรถใหญ่ประจำครับ
ตรงไหนล่ะ ฮะ
เดี๋ยวเสียบุญไปเป็นเพื่อนไป
ไปเลย
ขึ้นไปเลย
ผมไม่รู้ทาง
เฮ้ยไปทางใหญ่นั่นแหละ
เอ้าทำไมหันหัวไปนี่จ้ะ
ก็ไปนี่ไงลาดยางนี่ไง ไป
มาใครมาก็ได้ผมรู้ทางที่ไหน
พี่พุทธไป ไปเส้นเมื่อกี้แหละขึ้นสายแยกสายสี่
ผมไม่รู้ทาง
ไปเดี๋ยวผมไปแล้ว
ผมไม่รู้ทาง
เออแซมไป
เออ
เออ
ให้คนไม่รู้ทางไป
โอ้ถึกใจแซมแลนแล้ว แซมเอาตัวนั้นออกก่อนนั่น
ตัวหน้าไหม
ตัวหน้าเออ
นะครับเราเราจะตามไปดูความคืบหน้าครับ
อู้ โอ้แรงไหม แรงแบบขึ้นที่หนุนได้เลยสบายๆนะครับ ไม่ได้ไปไม่ได้ไป เดี๋ยวขับรถไปตาม โอ้เสียงแต่ไหม สุดจัดปลัดบอกครับ ไปแล้ว โอ้แรงจริงนะครับ เอส เจ็ด เซียเบียนี่ เครื่องเท่าไหร่นะพี่พุทธ
ฮะ
เครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่อง น่าจะสามแปดมั้ง
โอ้ เจ้า แต่มันใหญ่แท้
แล้วเราไปถูกไหมเนี่ย
ไม่ผมเดี๋ยวผมตามไปทีหลัง
แล้วผมไปยังไง
เนี่ยไปกับเสร็จติน
เดี๋ยวผมรอผมไปเนอะ
นี่
ออกไปนู่นเนาะ
เออ จะต้องย้อนกลับมาเนาะ ออกไปไหนอาชีพไปทางนู้นบ้านอยู่นู่นบ่ บ้านอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่นี่ บ้านโว้เสียง
ครับเบรกอะ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ